พ่อเมืองแปดริ้วเปิดจวนชวนชมไฟไหว้หอพระพุทธโสธร ดื่มด่ำผลงานระดับโลก 200 ปีชาตกาล พระยาศรีสุนทรโวหาร น้อยอาจารยางกูร ประกวดสุดยอดพระเครื่อง เกจิดีศรีแปดริ้ว จากชมรมศิษยานุศิษย์หลวงพ่อช้าง 16-17 เมษายนนี้ กิจกรรมดีๆที่ไม่ควรพลาด สงกรานต์ฉะเชิงเทราไม่เหงาเลย 16-17 เมษายนศกนี้ กับกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม จังหวัดฉะเชิงเทราร่วมกับชมรมศิษยานุศิษย์หลวงพ่อช้าง เปิดจวนผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งพื้นที่นี้คนแปดริ้วรู้กันดีว่าเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ เนื่องจากเป็นตำหนักของกรมขุนมรุพงศ์สิริพัฒน์พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ข้าหลวงเทศาภิบาลสำเร็จราชการมณฑลปราจีนบุรี ซึ่งฉะเชิงเทราเป็นเมืองที่ขึ้นกับมณฑลปราจีนบุรี ปัจจุบันตำหนักแห่งนี้ได้เป็นพิพิธภัณฑ์เมืองฉะเชิงเทรา อาคารไม้สักแท้ทรงปั้นหยาสองชั้นหน้าต่างบานกระทุ้ง ถัดไปเป็นเรือนรับรองสถาปัตยกรรมแบบเดียวกัน ปัจจุบันเป็นหอเชิดชูเกียรติ พระยาศรีสุนทรโวหาร น้อยอาจารยางกูร ปราชญ์ภาษาไทยของแผ่นดิน ซึ่งยูเนสโกได้ประกาศยกย่องให้เป็นบุคคลสำคัญของโลก ด้านการศึกษาและวัฒนธรรม ประจำปี 2565 ประกอบกับปีนี้เป็นปีที่ครบ 200 ปีชาตกาล ที่นี่เป็นหอเกียรติยศที่ชาวแปดริ้วภาคภูมิใจ ยามกลางคืนมีการประดับไฟและการสาดแสงสีเพื่อเปลี่ยนสีอาคารให้เป็นสีฟ้า สีเขียว มารังมาเรืองเหมือนหลุดเข้าไปในยุคสมัยกลางกรุงรัตนโกสินทร์มีดนตรีบรรเลงกล่อมคลอสบายๆ บอกได้คำเดียวว่าไม่มาถือว่าพลาดโอกาสดีๆในชีวิตนะคะ และกิจกรรมที่ถือเป็นไฮไลท์ของงานวันที่ 16 เมษายนคือ เวลา 13 นาฬิกา พิธีอัญเชิญหลวงพ่อโสธรจำลอง ขนาดหน้าตัก 29 นิ้ว จากวัดจุกเชอ แห่รอบเมืองให้ชาวแปดริ้วชื่นชมบารมี ก่อนจะนำไปประดิษฐาน ณ หอพระพุทธโสธร ซึ่งตั้งอยู่ภายในบริเวณจวนผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรา
แล้วขนาด 29 นิ้วเนี่ย เราหล่อเพื่อจะอัญเชิญไปวันที่ 16 เนี่ย จะแห่ไปไว้ที่หอพระหรือหอพระประจำจังหวัดหรือพิพิธภัณฑ์ ที่เรียกว่าพิพิธภัณฑ์หอพระประจำจังหวัดที่จวนผู้ว่าแล้วก็จะมีนิทรรศการ ในการจัด ประกวดพระเครื่องพระบูชา
สำหรับผู้ที่สะสมพระเครื่องงานนี้พลาดไม่ได้ วันที่ 17 เมษายน มีกิจกรรมการประกวดพระเครื่อง การแสดงพระเครื่องพระบูชา เกจิดีสีแปดริ้ว ที่เป็นสุดยอดหาชมได้ในงานนี้จริงๆค่ะ และหากสนใจเช่าพระเครื่อง หรือวัตถุมงคลนำไปบูชา จากชมรมศิษยานุศิษย์หลวงพ่อช้าง ก็มีให้เลือกหลายร้านอีกด้วย
คือในงานนี้เนี่ย ผมบอกเลยว่าเป็นการรวบรวมวัตถุมงคลของจังหวัดฉะเชิงเทรา นะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อโสธรเกจิดีศรีแปดริ้วซึ่งเป็นเกจิดังๆไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อคงหลวงพ่อดิ่งอุปชาลอดหลวงพ่อแจ๋หลวงพ่อทองหลวงพ่อเสือเกจิดังๆอีกมากมายซึ่ง ถ้าใครพลาดงานเนี้ย โอกาสที่ท่านจะได้ชมพระสวยๆงามๆน้อยมาก
อย่าลืมนะคะ 16-17 เมษายนศกนี้ ถนนทุกสายมุ่งตรงมาที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราฟังดนตรีในสวน ชวนชมไฟ ไหว้หอพระพุทธโสธร การออกร้านสินค้าโอท็อป และอาหารอร่อยของดีเมืองแปดริ้ว เช่าบูชาพระเครื่องวัตถุมงคล ชื่นชมผลงานระดับโลกที่ยูเนสโกยกย่อง ณ หอเชิดชูเกียรติ 200 ปีชาตกาล พระยาศรีสุนทรโวหาร น้อย อาจารยางกูร ปราชญ์ภาษาไทยของแผ่นดิน